สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะมารีวิวการทำสีผมด้วยตัวเองโดยใช้งบแค่หลักร้อยบาทค่ะ นี่เลยค่ะอีฟใช้ Schwarzkopf Fresh Light สี Airy Ash นะคะ กล่องนี้จริงๆราคาเขาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาท แต่ว่าอันนี้โปรโมชั่น สามร้อย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ก็คือตกกล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง เราก็จะได้มาสองกล่องนะคะ เก็บไว้เผื่อทำคราวหน้าแบบเติมอะไรเงี้ยก็ได้ ก่อนอื่นเราก็จะมารู้จักกับน้ำยาเปลี่ยนสีผมอันนี้ซะก่อนนะคะ อันนี้พอดีว่าบังเอิญอยากจะเปลี่ยนสีผมอยู่แล้ว แต่ว่าก็คิดแล้วคิดอีก เพราะว่าค่าเปลี่ยนสีผม ค่าย้อมผมเนี่ยในร้านมันก็สูงอยู่ใช่ไหม ยังไม่ค่อยมีงบนะคะ ก็เลยพอดีกลับบ้านแล้วก็ไปที่ร้านที่เขาขายพวกอุปกรณ์ทำผมก็ไปเจอเจ้าตัวนี้ ก็ไปถามเขาว่าพี่อยากได้เป็นน้ำยาย้อมผมแบบที่ทำด้วยตัวเองได้อะ แล้วก็สีประมาณแบบน้ำตาลเทาๆหรือน้ำตาลเอ่อออกสีแบบช็อกโกแลตอะไรอย่างงี้ก็ได้ เขาก็แนะนำอัน อันนี้มานะคะ เป็นสีแบบน้ำตาลเทาอ่อน ชื่อสี Airy Ash ซึ่งเขาก็จะมีชาร์ตสีให้ดูว่าสีก่อนทำเราเป็นสีแบบเนี้ยหลังทำจะได้แบบไหน ซึ่งผมอีฟตอนแรกจะเป็นสีเข้มๆนะคะ ก็ประมาณนี้ ทำออกมาเราก็ได้เท่านี้ ซึ่งก็รู้สึกว่าโอเคนะ ในแบบในการย้อมแค่ครั้งเดียวโดยไม่ต้องแบบกัดสีผมเลยนะคะ ในกล่องนะคะเขาก็จะมีอย่างแรก อันนี้เลย นี่สองอันเป็นน้ำยานะคะ เขาก็จะให้เทน้ำยาจากขวดเล็กเนี่ย ผสมเข้าไปในขวดใหญ่ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนฝาจากฝาแบบนี้ มาใส่เป็นหัวปั๊มแทน แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า เสร็จแล้วพอเรากดออกมาเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นโฟม เหมือนโฟมล้างหน้า แต่ว่ามันจะเป็นโฟมแบบเป็นก้อนๆขึ้นมานะคะ แล้วก็มาชโลมที่หัว ทำเหมือนเวลาจะสระผม แต่ว่าค่อยๆทำ อาจจะแบ่ง แบ่งผมขึ้นก่อนครึ่งหนึ่ง ครึ่งหัวบน อาจจะไปทำข้างล่างก่อน ส่วนตัวทำข้างล่างไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะง่ายกว่า ก็ลวกข้างบนขึ้นก่อน แล้วก็ไปชโลมข้างล่าง พอชโลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้หมวกคลุมผมเนี่ยคลุมเอาไว้ก่อน แล้วก็ทิ้งไว้ ในคู่มือเขาบอกว่าให้ทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แต่เรารู้สึกว่าผมเรามันสีเข้มอะ อยากจะให้สีอ่อนอาจจะต้องทิ้งไว้นานกว่านั้น ไม่รู้คิดถูกหรือเปล่า แต่ก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะชโลมเขาก็มีถุงมือเป็นถุงมือพลาสติกอยู่ในซองอันเนี้ยมาให้ สีมันจะได้ไม่เลอะมือ แล้วเราก็ ดี ไอ วาย ผ้าคลุมไหล่ด้วยการเอาถุงพลาสติกมาตัดตรงก้น แล้วก็สวมหัวเข้าไปเลย มันก็จะพอดีไหล่ เอ่อ สีก็จะไม่เลอะ แล้วก็อีกอุปกรณ์อันนึงที่ก่อนจะย้อมสีผมนะคะ ไปศึกษามาก็คือเขาจะใช้วัสลีนอะ วัสลีนทาตาม ทำตามผิวที่มันจะแบบว่าอาจจะโดนสีได้ก็คือแถวตรง หน้าตรงไรผมตรงหูแล้วก็ตรงคออะไรเงี้ยนะคะ สีมันก็จะไม่ติดผิวเรา เพราะว่าถ้ามันติดเนี่ยมันก็จะล้างออกยาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เขาให้มาคือ after color treatment เป็น treatment แบบซองแบบนี้ก็คือ พอทำเสร็จมันก็ต้องล้างออกใช่ป่ะคะ ล้างออกแบบเหมือนเวลาเราสระผมอะ แล้วก็ใส่ treatment อันนี้เข้าไป แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่ง มันจะทำให้เหมือนผมได้รับการบำรุง แล้วก็ไม่แห้งเสียนะคะ อันนี้คือทำมาก็ยังไม่เสีย ก็รู้สึกโอเค แต่ว่าติอย่างหนึ่งเลยของน้ำยาเนี้ยคือกลิ่นแรงมาก กลิ่นแรงแบบ คุ้งห้อง แต่ว่าคุณภาพสีแล้วก็ เอ่อ ความติดทนโอเคเลย ตอนนี้ก็ทำมาได้ประมาณน่าจะสองอาทิตย์ สองสัปดาห์นะคะ สีก็ยังโอเคอยู่ นี่ เราก็พยายามชโลมให้ทั่ว สีมันจะได้เท่ากัน มันจะได้แบบไม่ด่าง อันนี้ก็เป็นวิธีการทำสีผมด้วยตัวเองในงบประมาณหลักร้อยที่อีฟเอามาฝากกันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องอีฟด้วยนะคะ ใครมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ